สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุก แป้งจากกินกับนอน by P Powder ค่ะ
เมย์จากอ้อร้อไหนดี wherewillgo ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีกัน
มาม่าเผ็ดเกาหลีกัน
นี่ค่ะแป้งลวกเส้นมาเรียบร้อยแล้ว
และเราก็มีไส้กรอกและไข่ดาวน้ำด้วย
ถ้าอย่างนั้นเรามาคลุกซอสกันเลยดีกว่าค่ะ
มาค่ะ
เดี๋ยวขอคลุกซอสก่อนนะคะ
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเรามากินกันเลยดีกว่าค่ะ อ๋อ ก่อนจะกินเราขอเตรียมเครื่องดื่มก่อนนะคะ เพราะว่า
มันเป็นมาม่าเผ็ดนะคะ
เรามาเปิดมื้ออาหารด้วย
เดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยนะคะ อืม
น่ากินมากทุกคน อ๋อแต่แล้ว
เอาไข่ไหม
ขอกินเส้นก่อนละกันค่ะ
คิดเข้าตาเหรอ
ขึ้นจมูก
คือมันนึกถึงภาพที่เมย์ซ้อม
Okay.
แป๊บนึง
ภาพมันไม่ได้ภาพมันวนอยู่ในหัว
คือที่ซ้อมอะ แต่มันเอาจริงอะมันไม่ดัง
มันไม่มีเสียงเหมือนตอนซ้อมอะ เส้นเหนียวหนุบนุ่มมาก แต่ถ้าจะให้ดีนะ ต้องกินคู่กับไข่ลวก หรือไข่ดาวน้ำของเราก็ได้ค่ะทุกคน สักฟองไหม อืม ไอเลิฟไข่แดงแบบนี้ที่สุด
ช้อนดีกว่า
อย่างนี้นะ เราให้กินคู่กับเส้นมันนะทุกคน คือที่สุด อืม กินทีน้ำหูน้ำตาไหลนะคะทุกคน แล้ววันนี้เรามีไส้กรอกด้วยค่ะ เรามาชิมกันดีกว่า อย่าชน อย่าชนแรงนะคะเดี๋ยวตก
ไม่ได้หรอก
อืม แล้วเราก็กล้าดีมาก โดยการเอาไส้กรอกเผ็ดมาอีกนะคะทุกคน
น้ำมูกไหลแล้วค่ะตอนนี้
อืม อืม
ชอบกินแบบเอาเส้นไปคลุกกับไข่เยิ้มๆแบบเนี้ย
อืม
นัวสุด เพิ่มไปก่อน
น้องเมย์คิดว่าวันนี้เราจะกินหมดถาดไหมคะ
หมดค่ะ
อุ๊ย ทุกคนคะ
สาหร่ายมาแล้ว
มี ทีมงานห้องส่งนะคะ ส่งสาหร่ายมาให้ค่ะ อ๋อ เหี่ยวแล้วค่ะ
มันน่าจะไม่กรอบ
เป็นแบบนี้นะคะ สาหร่าย
นี่ค่ะ
แบบ beauty blogger ไม่ได้ อืม มันจะแบบ
มีความแบบ
เพิ่ม texture แบบ
กรึบ
อืม
มันช่วยลดเผ็ดได้ด้วยนะ
อืม จะกินได้ไหม กินได้หรือเปล่า
ได้ คือไข่แดงจะฟองใหญ่แล้วก็สีได้แบบสวยมาก
แต่ไข่ขาวมันแบบ
มันเละไปกับน้ำหมดเลย
โอ้ยไข่มันเยอะออกมาแล้ว อืม
เฮ้ยข้างในมันเยอะมากอะ
อืม
ดูดิสีแบบหืม
น้ำสีมันเข้มมากอะทุกคน ไข่ไข่เป็ดนะคะ มันคือไข่ที่เขาไว้ทำแบบพวกฝอยทองทองหยิบทองหยอดอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือสีมันจะสวยกว่า มันก็จะแบบมันกว่า
รสชาติเป็นไงบ้าง
มันมัน มันจะมันมันกว่า เดี๋ยวเรามากินพร้อมมาม่าเกาหลีกันว่ามันจะแบบ เข้ากันขนาดไหน อื
อืม
ม อืม ต้องลองแล้วแหละ
เป็นไง ต้องลองแล้วใช่ไหม มีสองฟองพอดีเลยอะ
มันแบบ มันมันยิ่งกว่า แล้วมันแบบ เหมือนทำให้รสของมาม่าเกาหลีมันแบบนัวไปหมดเลย
อืมมันเยอะแบบ
อืม
ต้องเอาเส้นลงไปคลุก
อืม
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 มันมันแบบ
อืม มันมันมาก แล้วมันแบบ
ละมุนมาก
มันนัวเข้าไปใหญ่แล้วแบบ
อืม
มันทำให้แบบความเผ็ดมันแบบ drop ลงอืม
drop ลงใช่ ดีงามมาก ตอนแรกแบบกังวลว่าแบบเอ้ยมันจะมีกลิ่นคาวไหมอะไรเงี้ยแต่แบบ
อืม ไม่เลย
ดีดีมาก
ต่อไปก็ลำบากแล้วต้องหาซื้อไข่เป็ด
ใช่ หาซื้อยากกว่าไข่ไก่เยอะเลย
ต้องไปห้างหรือตลาดเท่านั้นนะคะ แล้วเราแอบรู้สึกว่าไข่แดงมันเยอะมากเลยอะ
แล้วมันแบบเคลือบที่ปากเราอะ
อันนี้ทาลิปมาเหรอคะ ทา ตอนนี้ทาลิปกันถึงคางแล้วค่ะ อืม แล้วเราจะสาหร่ายตามไปทีหลังก็ได้นะคะทุกคน แต่แนะนำว่าสาหร่ายควรกินไปพร้อมเส้นมากกว่า ตอนนี้คือติดอยู่บนเพดานปาก
ใช่
เอาลงมายังไงช่วยบอกที เหมือนพอได้ยินเสียงแล้วรู้สึกมันอร่อยขึ้นแบบสิบเท่า
อืม วันนี้เราทำกันกี่ห่อคะ
สี่ห่อ
สองคนมาก
ไส้กรอกแปดแท่งไข่
ไข่หกฟอง
หกฟอง ตอนนี้เราสองคนก็อิ่มมากทุกคนไม่ไหวแล้ว
เผ็ดมากด้วยค่ะ
เดี๋ยวเรามาหาอะไรแก้เผ็ดก่อนจะปิดคลิปกันก่อนแล้วกันเนาะ
ขอของหวานนะคะ
ส่งมาเลยค่ะ ทีมงานส่งมาให้แล้วนะคะ นี่เป็นอะไรคะ
นี่นะคะเป็นวุ้นกรอบค่ะ
แค่เสียงก็
แค่ชื่อก็รู้แล้วว่าต้องกรอบ
ขอสีแดง
สีขาว
อืม หายเผ็ดไหมคะ
หายค่ะ หวานมาก กรอบมาก
โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ยังไงแป้งฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะคะ กินกับนอน by พี Powder นะคะ
อ้อร้อไหนดี wherewillgo ค่ะ
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ
บ๊ายบาย